คงจะไม่จบลงง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคดีของแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทที่เสียชีวิต คงจะจำกันได้ครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีความคืบหน้านะครับคุณแม่ของคุณแตงโมคือคุณแม่พนิดาเนี่ย เดินทางมาที่ศาลนะครับจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับทนายความมากับหลักฐานสำคัญครับที่อาจจะพลิกคดีนี้ได้เลยทีเดียวครับทนายบอกแล้วตัวคุณแม่เองก็บอกด้วย ก็คือกล้องหน้ารถครับคุณแม่บอกว่าสามารถกู้คืนมาได้แล้วก็คือรถของแตงโม สิ่งที่อยู่ในนั้นกู้มา มือทั้งเสียงทั้งภาพที่ใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญคุยอะไรกันในคืนเกิดเหตุ ทนายความเตรียมยื่นนะครับในการสืบพยาน ฟ้องเป็นคดีใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ เนี่ยเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมครับคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับทนายความ หอบหลักฐานคือกล้องหน้ารถครับที่สามารถกู้คืนได้แล้วใช้เป็นพยานวัตถุใหม่เพื่อให้ทนายความเนี่ยเตรียมยื่นศาลในการนำสืบพยานฟ้องคดีใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยแม่ของคุณแตงโมนะครับเปิดหลักฐานคือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถครับที่สามารถกู้คืนมาได้เป็นรถมาสด้าสีดำทะเบียนทผู้เท่าวแหวนหนึ่งสามกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุที่ดาราสาวแตงโมเนี่ย ตกเรือเสียชีวิตนะครับก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีบางคนทำการลบ ข้อมูลบางส่วนจาก memory card กล้องหน้ารถเนี่ยออกไปนี่ขณะที่เมื่อวานนี้อีกความคืบหน้าก็คือทางด้านของลูกปอกับลูกโรเบิร์ตเนี่ยลูกรักของคุณแม่คุณแตงโมนะครับ มีการสารภาพกลางศาลครับผู้ชมครับแต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดอ้าวสารภาพไปแล้วว่าฆาตกรรมแตงโมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับข้อกล่าวหาที่เขาถูกแจ้งเนี่ยไม่ได้มีเรื่องฆาตกรรมเลยแม้แต่ข้อเดียว เรื่องการร่วมเออประมาทเป็นให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับขับเรือโดยประมาทอะไรแบบนี้อันนี้เขายอมรับแล้วก็เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรือการใช้เรือที่ไม่ถูกต้องอะไรยอมรับแค่เรื่องพวกนี้นะครับไม่มีการฆาตกรรมใดๆทั้งสิ้นซึ่งยอมรับสารภาพกลางศาลไปแล้วสองคนก็คือปอกับโรเบิร์ตคนที่เหลือศาลสั่งแยกคดีเพราะว่ายังคงปฏิเสธอยู่นะครับ ขณะที่หลังจากที่เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าตามที่ผมเล่าไปคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับโพสต์ข้อความทันทีครับหลังจากทราบข่าวคุณแม่แตงโมกู้ข้อมูลกล้องหน้ารถได้แล้ว คุณหมอธวัชชัยเปิดเผยนะครับบอกว่ากล้องติดรถทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ยฟาดให้น็อกเลยอย่าใจอ่อนลดราคานะครับ ยังมี จี พี เอส เรือแล้วก็ จี พี เอส มือถือรวมไปถึงเบอร์โทรเข้าอีก กองเชียร์คั่วป๊อปคอร์นรอขอบคุณคุณแม่ที่ได้ให้ความบันเทิงอย่างสะใจ แก่ เอฟ ซี แตงโมในวันนี้ นี่ครับคุณผู้ชมสุดยอดมากโอ้โห เดือดเดี๋ยวคงต้องติดตามมาต่อเห็นว่าคุณแซนเนี่ยจะฟ้องคุณแม่กลับมูลค่าถึงสี่สิบล้านด้วยนะครับ